โดยบริการ Happy ใจดีให้ยืม บี บี แพ็กเกจยืมได้ไม่มีหลุด ยืมครั้งเดียวต่อเวลาสนุกสูงสุดได้ สอง วัน สมัครโทร ดอกจันหนึ่งร้อย
Gentleman.
เปิดสาย
โอเค กลับมาอยู่กับผมอีกแล้วนะครับดีเจโดเหมือนเดิมนะครับ และช่วงนี้คุณก็ยังอยู่กับผมนะครับ ใน Seed Lady and Gentleman ตอน Gentleman Night นะครับ ที่ SEED เก้าสิบเจ็ดจุดห้า
ครับ
เอฟ เอ็มครับผม
เอฟ เอ็มถูกต้องนะครับ
ครับ
อ่ะก็อย่างที่หัวข้อที่พูดไปเมื่อกี้
ครับผม
นะครับหัวข้อก็คือ
เขาว่าผมเนี่ยหล่อขั้นเทพนะฮะ แล้วคุณล่ะขั้นเทพเรื่องอะไร
เออโอ้ผมว่าต้องมีหลายเรื่องหลายแนว
ครับผม
แต่ว่าถ้าให้หล่อขั้นเทพอย่างโดมคงไม่มีแล้ว
โอ้
นะครับ
ไม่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 ถึงขนาดนั้นครับ
ของของโดมนี่ขั้นเทพก็คือส่วนตัวที่คิดของตัวเองจริงคืออะไรครับ
ขั้นเทพเลยใช่ไหม
อะไรอะไรดีอะไรอะไรอะไรดี
เลดขั้นเทพ ไม่ใช่ ไม่รู้ฮะไม่รู้ไม่ไม่รู้ดิขั้นเทพสรุปคือขั้นเทพนี่เป็นเป็นคำขยายความของอะไร
อะไรก็ได้
อะไรที่มันสุดๆ
ใช่
อะไรที่เป็นเรื่องเชี่ยวชาญอะไรแบบนี้ใช่ไหม
หรือว่าดีเจโดมแตกในมันสำปะหลังขั้นเทพ
อะไรขยี้ขยี้ซะเละเลยนะขยี้ซะเรื่องนี้ไม่ปล่อยเลยนะ
งี้ต้องงี้งี้ต้องปะทะกับดีเจบาร์หลอกเด็กเก่งขั้นเทพ
แล้วเป็นเป็นเด็กผู้ชายด้วยนะโอ้
อ่ะมาเอาดีเจซีดีกว่าดีเจซีขอตัวแทนหน่อยละกันใครมีประสบการณ์ขั้นเทพ ลองเล่าละกัน
ครับ
อาบาสบาสมีประสบการณ์ไหมขั้นเทพของตัวเอง
เราเพิ่งเข้าห้องมาแต่คุยเรื่องอะไรกัน
นี่เขาบอกว่า
เราไปห้องน้ำมา
เขาบอกว่าให้ถามดีเจซีด้วยว่าอยากเล่าประสบการณ์อะไรของตัวเองว่า หัวข้อเขาบอกว่า
โอ้สบายมากเราโง่ขั้นเทพ
ยังตอกย้ำ
เจตนารมณ์เดิม
ตั้งแต่ต้นชั่วโมง
อันนี้อันนี้ใช่เลยฮะ
จริงๆ
เออเออเออ
คนอื่นคนอื่น
ดีเจเคนฮะ เกรียนขั้นเทพ มาบอกหน่อยว่าทำไมต้องเกรียนขั้นเทพฮะ
เออเออ
ไม่ใช่ครับ อันนี้ดีเจตาพี่ตาเขาแต่งมาให้
ไม่ไงก็
ทำไมทำไมเกรียนยังไงอยากรู้เหมือนกัน
คือ
ไม่รู้เหมือนกัน
คือน้องเคนก็เป็นก็เป็นเบอร์ล่าสุดของดีเจซีเราก็เพิ่งจะมาจัดรายการปีนี้ แล้วหลายๆครั้งจังหวะการพูดก็จะแบบเวลาฟังก็จะดูห้วนๆอ๋อเป็นสำเนียงแบบว่าเด็กรุ่นใหม่
ซึ่งจะถูกใจ
ที่มันจะเออซึ่งมันถูกใจแล้วฟังแล้วมันคอนเซปต์เด็กสมัยนี้มันต้องแบบเนี้ย
มันถูกใจพี่คนเดียวใช่ไหม
เปิดเปิดไมค์แทนที่จะสวัสดีก็มาแบบจุกรูจุกรูยูฮูยูฮูอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อคนนี้เองผมเคยฟังฮะ
ใช่ไหมเห็นไหม
เออผมยังพูดอยู่เลยเอ๊ะใครเกรียนจัง
เห็นไหมเข้าเรื่องเลย
ครับเขาบอกว่าดีเจคิวแล้วก็เนียนขั้นเทพเหมือนกันนะครับดีเจคิว
เนียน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 
อะไร
อะไรเนียนเนี่ย
เนียนกับหญิงเนียนหญิง
คือ อันเนี้ยอันเนี้ยคือพวกเราจะเรียกกันว่าเป็นเสือหน่วย
อ่า
เสือหน่วยมันคืออะไร
ไม่ต้องไม่ต้องนิยามต่อแล้วดีกว่า
ใช่
ขยายความนิดนึงครับ
ต้องต้องไปถามดีเจคิวเองว่าเสือหน่วยมาจากไหน
ใครเขาจะกล้าเผาตัวเอง
ทิ้งบอมไป
ดีคิวแค่ชอบเนียนนะฮะ พวกเราก็เลยตั้งให้ว่าเป็นเนียนขั้นเทพ
เออ
นะฮะ
แล้วเดย์ครับเดย์
ของผมมาฮะ
ฟูครับผมฟูขั้นเทพ
ฟูขั้นเทพ
เฮ้ยผมว่าน่าจะเป็นเลดขั้นเทพมากกว่า
เฮ้ย งั้นงั้นผมก็อยู่กับพี่โดมได้ครับ
โอ้อันนี้ไม่ใช่เลดอันนี้เบี้ยวขั้นเทพ
เบี้ยวด้วยเบี้ยวด้วยเลดด้วยนะครับเอาละครับตอนนี้เรามารับสายดีกว่า
ครับผม
เราเรามาดูว่าคุณผู้ฟังของเราจะเทพเรื่องอะไรนะครับรับสายก่อนเลยสายคุณเกมสายแรกนะนะฮะทักทายคุณเกมนะครับ
เกมสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่โดม
สวัสดีครับเป็นไงครับเกม
ผมก็ดีฮะตอนนี้ฝนกำลังตกครับผม
ฝนฝนกำลังตกนะครับแล้วแดดออกเมื่อไหร่ครับ
ฮะ
เช้าเช้า
คุณเกมโทรจากแถวไหนครับ
ผมอยู่โคราชครับพี่โดม
โคราชอ๋อโคราชเหรอครับ
โคราชน้ำท่วมเปล่า
วันนี้ได้คุยกับพี่โดมมีเรื่องนึงอยากเสนอเหลือเกินนะ
ได้ครับเกมครับ
คุณพี่โดม
การแก้ปัญหาน้ำท่วมหรือเปล่า
นะฮะหลายๆคนจะรู้อยากเปิดเสนอให้พี่โดมเปิดไอทีเพิ่มใหม่อันนึงครับ
เปิดไอทีเลยฮะ
ครับเกี่ยวกับคนมองไม่เห็นครับผม
อืมมันคือยังไงอ่าอธิบายให้ผมฟังนิดนึงครับ
อะไรนะฮะ
เกี่ยวกับไอทีเกี่ยวกับคนมองไม่เห็นมันคือยังไงฮะ
ครับผมเป็นการเกี่ยวกับเป็นการอัปเดตข่าวๆของพี่โดมอย่างใกล้ชิดครับผม
สำหรับผู้ที่มองไม่เห็น
ใช่
พิการในสายตา
ใช่ครับ
อ๋อเออก็ดีเนาะทีนี้นี่ยังไงหมายถึงว่าเราก็ต้องมีเทคโนโลยีที่ต้องเซิร์ฟเรื่องตรงนี้ด้วยใช่ไหมฮะ
แต่แต่ผมแนะนำว่าเป็นทางด้านเหมือนดอกจันหนึ่งสองสามพวกเนี้ยเปิดแบบแล้วก็โทรเข้าไปฟัง
อ๋อ
ตอนนี้
โอเค
โดมอัปเดตข่าวๆอย่างนี้อย่างนี้
ได้เลยเอางี้ก่อนดีกว่าอย่างนั้นตอนนี้เนี่ยคุณเกมต้องมาอัปเดตกับผมกันดีกว่าคุณเกมมาเทพเรื่องอะไร
เรื่องการร้องเพลงแล้วก็เรื่องโทรศัพท์
ว้าวว้าวว้าว
ต้องโชว์
มาต้องโชว์แล้วล่ะ
เรื่องการร้องเพลงนะครับ
เรื่องการร้องเพลงอะร้องเพลงก่อนครับหรือจะโชว์โทรศัพท์พี่เมื่อกี้ก็บอกแล้วบอกด้วยเรื่องการโทรศัพท์
เรื่องการร้องเพลงเอาเอาสักท่อนไหมฮะหรือยังไง
เอาทั้ง
มาเลยมาเลยจัดมาเลยครับคุณเกม
พี่ขอสองคำก็พอฮะ
เฮ้ยน้อยไปครับ
จะเป็นเธอได้หรือเปล่าที่ล้างคำสาปและเติมเต็มหัวใจที่ขาดหายมานับปีจะเป็นเธอได้หรือ
เพราะเพราะมาก
ที่แปลกใจฉัน
โอเคโอเคขอบคุณมากครับ
สุดยอดมาก
เทพจริงเทพจริงอันนี้ยอมรับครับอันนี้ยอมรับ
เออร้องดี
ขอบคุณมากเลยครับเกมครับคือตอนนี้เวลาเราค่อนข้างจำกัดจริงๆไม่ได้อยากเร่งเลยอยากจะคุยไปถึงสักประมาณตีสองนะฮะแต่ว่าเวลาเรามีไม่เยอะนะฮะก็ขอบคุณเกมมากเลยที่เทพเรื่องการร้องเพลงนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับขอบคุณคุณเกมสายแรกด้วยนะฮะอีกหนึ่งสายนะครับคุณมะเหมี่ยวนะครับทักทายก่อนเลยสวัสดีครับ
สวัสดีครับมะเหมี่ยว
สวัสดีค่ะ
มาแนวแบบย้วยมาเลยนะ
กำลัง
ย้วยเสียงย้วยเสียงย้วย
ฟังโดมแล้วละทวยนะฮะ
เป็นไงครับมะเหมี่ยว อ้าวโกรธพี่ไปแล้วเหรอ
ตั้งแต่คำว่าย้วยอะพี่ นึกถึงขอบกางเกงในทันที
เราเข้าเรื่องกันเลย เราเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าว่ามะเหมี่ยวเนี่ยเทพเรื่องอะไรจ๊ะ
ก็อาจจะเป็นการพูดเข้าหาคนอาจจะเป็นการพูดแนะนำหรือว่าการให้คำปรึกษาเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เอาอย่างนี้ดีกว่า สมมุติเพื่อนเนี่ยแฟนมีกิ๊กแนะนำไงดี มีกิ๊กแล้วเพื่อนไปจับได้คาหนังคาเขาเลย
ตัดซะ
เฮ้ยมะเหมี่ยวลองโชว์ความขั้นเทพหน่อยสิ
ก็ต้องบอกให้เพื่อนไปหาสาเหตุก่อนทำไมเขาถึงไปมีกิ๊ก
อืมหาสาเหตุเช่น ลองไปดูซิว่าหน้าตาตัวเองกับหน้าตากิ๊กเนี่ยใครดีกว่ากันเลยนะฮะอะไรคือสาเหตุยังไงนะครับ แต่เรามั่นใจแหละว่าเราเทพเรื่องนี้ใช่ไหมจ๊ะ
ค่ะ
ปรึกษาแล้วเพื่อนเนี่ยประสบความสำเร็จมากี่คนละ
ศูนย์
ก็เยอะเหมือนกันนะคะ
เยอะเยอะคือกี่คนคะ
ครับ
ก็
หลายคน
สิบกว่าคนได้มั้งคะ
อุ้ยจริงว่ะโอ้ยนี่พี่แนะนำให้มาจัดรายการเปิดช่วงเลยนะ
ผมแนะนำอนาคตรวยแน่นอนเป็นจิตแพทย์
เอางี้ผมขอปรึกษาน้องหน่อยไหมฮะ
ทำไมฮะ
พี่ไม่มีตังค์ทำไงดีฮะ
ไม่เกี่ยว
ยืมดีเจตะดีเจตะรวย
ไม่มีตังค์ก็หาสิคะ
โอ้
โยโดน
เขาบอกว่าอะไรนะเขาบอก
ไม่มีตังค์ก็หาสิเดี๋ยวพี่ไปหาเรื่องก่อนเลย
เขาไม่ได้พูดบอกว่าไม่หา มีตังค์ก็หาเหอะ
โอเค
เออโอเคโอเคขอบคุณคุณมะเหมี่ยวด้วยครับมีอะไรจะบอกพี่โดมไหมครับ
ก็พี่โดมโคตรหล่อเลยค่ะ
โอ้โหถูกใจมาก
เออ
ขอบคุณเข้าไปเลยเนี่ย
โอเคขอบคุณมากนะครับคุณมะเหมี่ยวครับเอาละเอาละแน่นอนแน่นอนทีมงานบอกว่าหนึ่งสายที่คุณโดมต้องเลือกนะฮะเราก็จะมอบของรางวัลให้ด้วยนะครับ
ระหว่างสองสายนี้ใช่ไหม
ครับให้เลือกสายไหนครับหนึ่งแล้วก็สองครับคุณเกมแล้วคุณมะเหมี่ยว
หรือจะแบ่งของรางวัลออกเป็นครึ่งหนึ่งก็ได้เลย
เหรอฮะเอาเอาน้องมะเหมี่ยวแล้วกันนะ
ครับ
น้องมะเหมี่ยวแล้วกันผมว่าน้องเขาก็น่ารักดีอะไรเงี้ย
ยินดีด้วยนะ
ใช่ครับ
แต่ก็ตอบดีทั้งคู่เลยเนาะ
ครับตอบดี
แต่ว่าจำเป็นต้องเลือกไง
ใช่ครับใช่
นะครับผมเอาล่ะก็สนุกสนานนะวันนี้
สนุกมากครับ
สนุกสนานจริงดีเจหล่อขั้นเทพของเรานะฮะกับ SEED Gentleman Night ของเราในวันนี้นะครับอยากจะให้ดีเจโดของเราฝากผลงานครับ
ก็อย่างที่รู้กันนะครับว่าตอนนี้ผมส่งเพลงคิดถึงนะครับมา premiere ที่ SEED เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็เราก็ยังเลือก ยี่สิบ เอส เอ็ม เอส ที่ส่งบอกความคิดถึงเข้ามานะครับแล้วก็ส่งมาตั้งแต่วันที่ สิบสอง แล้วที่ผม premiere เนี่ยตอนนี้เลือกได้แล้ว ยี่สิบ คนยังไงก็เดี๋ยวไปเจอกันแน่นอนวันที่ หก พฤศจิกายนนะฮะที่อากาลิโก้นะครับเป็นร้านกาแฟอยู่สุขุมวิทห้าสิบเอ็ดนะครับก็จะมีอัลบั้มครับจะออกประมาณเดือนกุมภานะครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยสำหรับอัลบั้มเดี่ยวอีกครั้งหนึ่งของผมเดี๋ยวจะมาอีกจะมาปาหีกันที่นี่
แต่ต้องบอกนิดนึงว่าผมว่าพี่โดมเป็นนักจัดรายการวิทยุหรือเป็นดีเจมืออาชีพได้นะการเล่นมงเล่นบุ๊กจังหวงจังหวะคือเสียงเนี่ยหล่อผ่านอยู่แล้วแต่ว่าจนจังหวะเล่นบุ๊กครั้งแรกนี่ถือว่าเยี่ยมเอาปรบมือให้พี่โดมนิดนึงอ่ะ
ขอบคุณครับ
นะครับ
หน้าหน้าตานี่พอผ่านไหมฮะพี่ หน้าตาพี่โดมพอผ่านเป็นดีเจ SEED ได้ไหม
ถามว่าพวกเราพอผ่านหรือเปล่า
เอาหรอ
ถ้าเขามาเราก็โดนไล่ออก
โอเค
สำหรับวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณมากเลยนะฮะคุณผู้ฟังที่โทรเข้ามาไม่ว่าจะเป็นทางโทรศัพท์แล้วก็ เอส เอ็ม เอส ของเราด้วย แล้วก็ทาง SEEDSPACE ด้วยนะฮะแล้วก็ที่ขาดไม่ได้ขอขอบคุณนะครับ Gentleman ของเรากับคืน Gentleman Night นะครับกับ SEED Lady Gentleman กับดีเจโดมปกรณ์ลำด้วยนะฮะที่มาสร้างสีสันแล้วก็ความสนุกสนานให้กับเราในวันนี้นะครับส่วนครั้งหน้าอย่าลืมติดตามด้วยว่าจะเป็นใครที่จะมา SEED กับเรานะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะครับดีเจโดมปกรณ์ลำครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ช่วงหน้ากลับมา SEED กันต่อฮะ
SEED Lady and Gentleman Night.